เช้าวันอังคารที่แสนสดใสจริงๆครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกท่านครับ จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลและโปรแกรมฟุตบอลครับค่ำคืนวันอังคารครับที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับแม่สำหรับนัดแล้วสดชื่นเต็มเครื่องกันอีกแล้วครับ เมื่อวานนี้ใครตามหน้าคลิปไปขอแสดงความยินดีด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของราโยเบยกาโนและเจนัวครับ ไม่ทำให้ผิดหวังทางด้านของซันเดอร์แลนด์แม่โดนนาทีบาปครับ ไม่งั้นฟินๆครับ แต่ก็ยกไปครับ จบเจ้าไม่เล้าเหลือ เมื่อวานนี้เข้าไปสอง ยกไปหนึ่ง ยินดีกับพี่ๆคอฟุตบอลที่ติดตามผลงานหน้าคลิปด้วยครับ หน้าคลิปยังขนาดนี้ครับ ในบ้านไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับ วี ไอ พี ที่นัดวางไว้ให้ทั้งสามตัว เดินทางเข้าวินหมดเลยครับ แล้วก็ชุดอัลบั้มสามไปอีกหนึ่งชุดครับ นี่แค่ของนายคนเดียวครับ ยังไม่รวมของพี่ๆทีมงานท่านอื่นครับ ที่ต้องบอกว่าแม่เต็มเครื่องกระเบื้องแตกครับ ก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านที่อยู่ในอาณาจักรเทพบอลด้วยครับ ส่วนใครอยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใครครับ ก็ง่ายๆครับ ใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ หรือตรงนี้ก็ได้ครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับอ่ะวันนี้ครับเข้มข้นดุเดือดเหมือนเดิมครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดที่สองครับสำหรับสี่ออเดิร์ฟวันนี้เอามาฝากทั้งสี่ออเดิร์ฟเลย เอาเป็นว่าชอบออเดิร์ฟไหนเหมือนกัน ก็เลือกทานได้เลยแล้วกันครับอ่ะไม่ต้องเสียเวลาสี่ออเดิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ออเดิร์ฟแรกครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่เกมระหว่าง เอ ซี มิลานครับค่ำคืนวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนครับของเฟเยนูร์ดสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มครับเขามองว่าเจ้าบ้านอย่าง เอ ซี ค่ำคืนวันนี้เหนือกว่าชัดเจนครับเงื่อนไขวันนี้ เอ ซี ต้องชนะขาดครับด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้ครับเกมแรกเนี่ยเป็นทางด้านเฟเยนูร์ดครับกุมความได้เปรียบได้ก่อนด้วยการเปิดบ้านเบียดเอาชนะ เอ ซี มิลานไปหนึ่งประตูศูนย์ทำให้เกมที่สองในค่ำคืนวันนี้ครับเอาจริงๆเฟเยนูร์ดเองก็กุมความได้เปรียบไว้ได้ก่อนเล็กน้อยแต่วันนี้ครับว่ากันตามเนื้อผ้าเหตุผลของฟุตบอลมันมีอยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เลือกมองทีมเยือนอย่างเฟเยนูร์ดได้เลยครับแม้ค่ำคืนวันนี้ครับจะเป็นเกมในบ้านของ เอ ซี มิลานประกอบกับเกรดบอลและคุณภาพของตัวเม็ดนักเตะเอง เอ ซี มิลานจะดูเหนือกว่าก็จริงครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเกมที่สองเกมที่เล่นเพื่อเน้นผลแบบนี้ครับนัดมองว่าแม้เกมเยือนของเฟเยนูร์ดเองในภาพรวมช่วงหลังจะค่อนข้างมีปัญหาและเกมในบ้านของ เอ ซี จะแข็งแกร่งก็ตามแต่แต่ว่าในเกมทัวร์นาเมนต์แบบนี้ครับก็ประมาททีมเยือนอย่างเฟเยนูร์ดไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับแอบมองว่าแนวต้านที่ เอ ซี มิลานเปิดมาค่อนข้างที่จะสูงจนเกินไปครับวันนี้เฟเยนูร์ดสู้ไม่ถอยอย่างแน่นอนครับถ้าแพ้เต็มที่เลยครับเบียดเบียดไม่ถึงสองเมล็ดแน่นอนในเก้าสิบนาทีเพราะฉะนั้นสำหรับออเดิร์ฟแรกในค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ทีมเยือนอย่างเฟเยนูร์ดได้เลยครับ ออเดอร์ที่สองครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของคืนนี้ครับก็มองไปที่เกมระหว่างอาตาลันตาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคลับบรูชครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มครับเป็นเจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาครับถูกมองว่าเหนือกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนเงื่อนไขวันนี้พวกเขาต้องเปิดบ้านชนะขาดครับด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดถึงจะได้เฮ สำหรับคู่นี้ครับในเกมแรกเนี่ยเป็นทางด้านคลับบรูชครับที่กุมความได้เปรียบไว้ได้ก่อนด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะอาตาลันตาไปสองประตูต่อหนึ่งครับค่ำคืนวันนี้ครับนัดอยากให้เลือกมองครับสำหรับออเดอร์ที่สองไปที่ทีมเยือนอย่างคลับบรูชได้เลยครับถ้าจะแพ้ในคืนนี้เต็มที่เลยเก้าสิบนาทีแพ้แบบเบียดเบียดเท่านั้นครับไม่ถึงสองเมล็ดอย่างแน่นอนครับแม้ค่ำคืนวันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาจะได้เปรียบในหลายๆมุมครับในเรื่องของเกรดฟุตบอลรวมไปถึงคุณภาพของตัวนักเตะเป็นเจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาที่ดูดีกว่าและเกมนี้ก็เป็นเกมในบ้านด้วยแต่สุดท้ายแล้วครับเจาะลึกไปดูในเรื่องของผลงานโดยรวมจริงๆต้องยอมรับกันครับว่าเจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาในค่ำคืนวันนี้ผลงานโดยรวมของพวกเขา drop ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับและที่สำคัญเนี่ยแม้คลับบรูชครับวันนี้จะบุกมาเป็นรองในหลายมุมแต่เกมที่สองเกมที่เล่นเพื่อเน้นผลแบบนี้นัดมองว่าจะชนะขาดทางด้านของคลับบรูชด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดเป็นงานที่ยากมากๆแน่นอนครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้วัดใจสองหน้าซื้อสองมุมครับไปที่ทีมเยือนอย่างคลับบรูชถ้าแพ้เต็มที่เบียดเบียดมีโอกาสบุกมาเสมอและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยซ้ำไปออเดิร์ฟที่สองก็จัดไปที่คลับบรูชได้เลยครับ ออเดิร์ฟที่สามครับในค่ำคืนวันนี้สำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งคู่ครับเป็นเกมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลติกครับแน่นอนครับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยเขามองว่าบาเยิร์นมิวนิกในบ้านเหนือกว่าแบบเยอะมากครับเงื่อนไขวันนี้บาเยิร์นต้องชนะขาดด้วยผลต่างประตูสามเมล็ดครับถึงจะได้เฮสำหรับคู่นี้ครับในเกมแรกเนี่ยเป็นบาเยิร์นมิวนิกกุมความได้เปรียบไว้ได้ก่อนด้วยการบุกไปเบียดชนะเซลติกมาหนึ่งประตูต่อสองวันนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าบาเยิร์นเองเหนือกว่าในทุกมุมจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นความได้เปรียบในเกมแรกความได้เปรียบที่เล่นในบ้านความได้เปรียบของเกรดบอลและความได้เปรียบของคุณภาพของตัวนักเตะแต่สุดท้ายแล้วครับวันนี้สำหรับคู่นี้ออเดอร์ที่สามนัดอยากให้เลือกมองครับไปที่ทีมเยือนอย่างเซลติกครับนัดคิดว่าเซลติกเองเนี่ยวันนี้แม้ความหวังในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปจะค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเสียเปรียบในเกมแรกไปได้ก่อนแถมยังเป็นรองในทุกๆด้านด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ววันนี้เราว่ากันเรื่องของแนวต้านครับนัดมองว่าเกมแบบนี้ครับเป็นเกมเน้นผลบาเยิร์นเองคงไม่ได้เปิดหน้าแรกคงไม่ได้เปิดเกมรุกครับใส่ทางด้านเซลติกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับเซลติกจะสู้แบบสุดใจครับถ้าแพ้ไม่เกินสองเมล็ดอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้อยากให้เลือกมองครับออเดอร์ที่สามไปที่เซลติกได้เลยครับ ออเดิร์ฟที่สี่ครับคู่สุดท้ายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้ครับเป็นเกมระหว่างเบนฟิก้าครับค่ำคืนวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนครับของโมนาโกครับก่อนเกมจะเริ่มเขามองว่าเบนฟิก้าในบ้านเนี่ยเหนือกว่าครับเงื่อนไขวันนี้ต้องเปิดบ้านชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้ครับในเกมแรกเนี่ยเป็นทางด้านเบนฟิก้ากุมความได้เปรียบไว้ได้ก่อนด้วยการบุกไปเอาชนะโมนาโกถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและวันนี้ยังกลับมาเล่นในบ้านของตัวเองด้วยสำหรับคู่นี้ครับนัดอยากแนะนำครับให้ทุกท่านเนี่ยมองออเดิร์ฟที่สี่ไปที่เจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าได้เลยครับค่ำคืนนี้ดูแล้วจะเปิดบ้านย้ำแค้นและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างแน่นอนครับเบนฟิก้าเองครับอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดของพวกเขาจริงๆครับหลังเก็บชัยชนะห้าเกมติดจากทุกรายการและเกมนี้ก็กลับมาเล่นในบ้านด้วยซึ่งสถิติในบ้านก็แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วส่วนทีมเยือนอย่างโมนาโกครับแม้วันนี้เนี่ยจะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือน สถิติเกมเยือนก็ดูมีปัญหามาโดยตลอดด้วยนะครับ ถึงว่าเกรดฟุตบอลนะครับทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสจะดูดีกว่าก็จริง แต่คุณภาพโดยรวมของพวกเขา drop ไปค่อนข้างเยอะจริงๆครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นัดมองว่ายังไงก็ตามแต่ครับเบนฟิก้าในบ้านจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะ และย้ำแค้นโมนาโกได้อีกหนึ่งเกมอย่างแน่นอนออเดอร์ที่ สี่ จัดไปที่เจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าได้เลยครับสี่ออเดอร์นัดเสิร์ฟให้แล้วครับชอบออเดอร์ไหนก็เลือกทานได้เลย แต่อย่าลืมครับนัดพูดทุกคลิปนัดพูดเสมอ ออเดิร์ฟเนี่ยมันแค่หน้าช่องหน้าคลิปเท่านั้นครับ เมนูหลักอาหารจานโปรด รวมไปถึงอัลบั้มชุดคอลเลคชันสามสวยๆ นัดวางไว้ให้ในบ้านทุกวันอย่างแน่นอน อาณาจักรเทพบอลของนัดยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับ อยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครก็ใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีครับ